พี่เอกพี่ทีมครับน้องตัดต่อตัดต่อมาใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแม็กซ์ลอเรนครับ พี่พี่พวกพี่รู้จักออกฟอร์ดกันไหมครับ My dad company is in Manchester. They're not use mouse like this.
ก็
รถออกกองรถออก
โอเคที่นี่ก็อย่าแบบนั้นก็เท่าเทียมกันเนาะแล้วก็ฝากดูน้องด้วย
ไม่พี่ไม่มีงบบริษัทเหลือแล้วเหรอแค่เมาส์แค่นี้เองนะพี่
ผ่าน ซี โอ
Cause I think you guys are not being serious. เอาง่ายๆถ้าใช้เมาส์เงี้ยสภาพเงี้ยผมไม่อยากทำ
เอาอะไรกันวะเนี่ย
หลุยส์วิตตองใช่ไหมครับ โอเค I take it out ผมรบกวนได้ไหมอะไปเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหมแต่จากที่ผมดูมันก็ไม่กี่บาทนะพี่พวกพี่ถึงไม่โตสักทีอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
พี่เลยได้แค่เนี้ย
นี่มึงด่ากูนะเนี่ย
พี่เอกพี่ทีมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ เขาบอกว่ามนุษย์จะเป็นอมตะเมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีเอาชนะความแก่ไปครับจิม
อ๋อ พี่เอกพี่ทีมครับน้องตัดต่อตัดต่อมาใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
แป้งน้องแม็กมาแล้ว แนะนำตัวเลยไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกแนะนำตัวเลยนะ
ดีครับ
มาชูฮะ
โอเคเดี๋ยวแม็กซ์แนะนำตัวเลยครับ
อ่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมแม็กซ์ลอเรนครับ
ฮะแม็กลอเรนเย้ชื่อว่าเท่เลยอ่ะแม็กลอเรน
ชื่อรถชื่อรถ
จบจากออกฟอร์ดครับ
เป็นไงโปรไฟล์ดีป่ะ
พี่พี่พวกพี่รู้จักออกฟอร์ดกันไหมครับ
รู้ครับรู้ครับ
พี่เอกรู้หรือเปล่า
ฮะมหาลัยของประเทศสเปน
ไม่ใช่
ไม่พี่พูดเล่น
อ๋อผมก็เชื่อนะ
เป็นมหาลัยของประเทศฝรั่งเศส
เอาไม่ใช่
อ้าวเอาแสดงว่าเราเป็นจบจากอเมริกาเหรอฮะ
กำลังกำลังเรียน
ทำไมถึงจะมาเลือกอยู่บริษัทเล็กๆอย่างนี้ล่ะครับ
So I choose Epic Time because I think you guys are not being serious and unprofessional.
Yeah, yeah, yeah. Thank you.
แปลให้ผมฟังหน่อยผมฟังไม่รู้เรื่อง
เขาบอกว่า เขาแนะนำตัวบอกว่ามาจากออกฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแหละพี่ก็โอเคไง
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยพี่ฟังออกทำไมอะ
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
แล้วอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่แบบว่าจะได้ป้องกันว่าแบบจะไม่ไม่แกล้งเราอะไร
อะไรที่ซีเรียส
อ๋อ
เราซีเรียสเรื่องอะไรบ้าง
ถ้าซีเรียสใช่ไหมก็เรื่องชื่อครับ
ยังไงครับ
ไม่อยากให้เรียกผิดต้องเรียกว่า
แม็ก
Max
แม็ก
Max ครับ
แม็กซ์
Yes อย่าเรียก Max ครับไม่ชอบ จริงๆแล้วชื่อเต็มผม Max Lawrence ครับเพราะว่าที่บ้านมีแมคลาเรนหลายคันมากเลย
จะดูมีคอร์สกันเดียว
เอ็มจีเอ็ม จี เอ็ม จี
เอ็ม จี
อ่าก็
เอ็ม จี
รถออกกองรถออก
โอเคที่นี่ก็อย่าแบบนั้นก็เท่าเทียมกันเนาะแล้วก็ฝากดูน้องด้วยไอ้สิ่งที่ไม่ชอบคือไม่ชอบให้เรียกผิดเนาะแม็กซ์โอเคครับ
แม็ก โอเค พี่พี่เดี๋ยวให้ตาแนะนำเลยก็ได้ไม่ต้องให้พี่แนะนำใครชื่ออะไรบ้าง
นะครับตาล โก้ครับ
X X X
เอก
No X
เฮ้ย
Yeah yeah yeah
ไม่
X
แม่ปกติพี่ก็ชื่อเอกไม่ใช่หรอพี่เอก
มันจะได้ดูเหมือนน้องเขา X
ยอมไม่ได้หรอก
เออทับทิมค่ะ
โอ๊ยเอาเอาด้วยอะไรวะ
แต่
เอาเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
เออน่าจะชาค่ะ
เอ้ย หนักกว่าเพื่อนเลยนะตาชา
เอ๊ะจะบอกว่าที่นี่ก็ภาษาอังกฤษบางคนเขาไม่ค่อยรู้เรื่องยกยกเว้นพี่กับแป้ง เขาจะฟังกันออกแต่ถ้าเป็นพวกตาด้วยเขาจะฟังกันไม่ออกก็พยายามพูดไทยหน่อยแล้วกันนะ
เออเออ
เนาะครับทิมเนาะบางทีเราทำงานตาเงี้ย exporter อะไรเงี้ยน้องยังไม่ค่อยรู้เรื่องพยายามพูดภาษาไทยกับน้องๆเพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยเก่ง
ไปสตาร์พาน้องแนะนำสตูปะ
อ่ะโอเค
ยินดีต้อนรับ welcome
ยินดีต้อนรับ welcome
ครับผม
น้องแม็กซ์ห้องตัดต่อเดี๋ยวเราก็นี่แหละนั่งตรงนี้แหละเนาะมีที่ว่างอยู่ประมาณนี้ ก็อยู่กันแบบนี้แหละอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนออกฟอร์ดแต่ก็อยู่แบบครอบครัวเออเล็กๆออฟฟิศเล็กๆอีกโอเค อ่า โอเค
Everything is good.
อ่ะน้องแม็กซ์ครับเจอทางนี้ครับ is coming เอ้า
อีกไม่หัว
ผมกลัวไม่ทันเขาไง
อ๋อ
ผู้จัดการ
จัดการ
is manager sit down อ่ะก็โต๊ะว่างอยู่แล้วก็นี่ก็น้องฝึกงานแล้วก็ผู้การ
ไม่
อ๋อเดี๋ยวไม่ทันไง
ส่งงานแบบ
ได้เลยอ่ะต่อไปโต๊ะ ซี อี โอ ครับ
เอาพูดภาษาอังกฤษดิ
Is C E O table is a two table เอ่อ ซี อี โอ computer yes
It's dirty. It's dirty.
Yeah yeah thank you เขาบอกว่าดีเจล่ะ
It's dirty.
ดีเจล่ะ
It's dirty.
ดีเจล่ะ Yeah yeah
ออกฟอร์ดตะวันออกเฉียงเหนือนี่หว่า table
Yeah so table ดีเจล่ะ Yeah
Okay.
yeah come on yeah ooh bro damn
Uh, so พี่เอก uh, do you have any recommendation for me?
Okay goodbye okay goodbye okay goodbye yeah goodbye
อ่ะเขาบอกว่าอะไร
เขาจะเดินไปโต๊ะอื่นดูงานโต๊ะอื่นเออ goodbye goodbye goodbye
โอเคมาว่าครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ ย
Oh, okay.
goodbye goodbye
โอเค is a
เป็นไงเขาคุยกันเก่ง
talk station ประมาณนั้นครับก็ ประมาณ
Yeah sure come on come on
โอเค
computer ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเค
ได้ let's go
Okay.
แล้วเดี๋ยวแม็กซ์ลอเรนเข้า
yeah
ไปสอนงานน้องไป
มาที่นั่งเลยครับผมไป
เป็นไงเป็นไงครับทีม
เป็นไงล่ะคะแป้ง
ฝึกเรียนเนี่ยไปฝึกเรียนมา
ไม่เขาว่าเขาว่าตั้งแต่ตอนเดินแนะนำตัวไม่รู้เรื่องเลยเลยภาณุ
คุณไม่รู้เลย
ไม่เดี๋ยวจิดีไงมีคนที่ฟังออกมีแป้งกับพี่ฟังออกอยู่เขาบอกว่าดีดีดีเจล่ะฝรั่งออกอีสานดีเจล่ะ
เขาพูดว่า dirty
โอ้ยแป้งโอ้ยหยุดหยุด no
ทำไมพูดภาษาอังกฤษ
shut
เมื่อกี้เขาถามว่าคุณมีคำแนะนำอะไรไหมพี่บอกโอเค goodbye โอเค goodbye โอเค goodbye
เออไม่ไม่พี่ฟังออกก็คือแบบไปได้แล้วเออ
ใช่คือเขาไม่ได้บอกให้ไปภาณุแล้วเราทำไมเขาเลื ฝึกงานที่นี่รู้ป่ะ
ทำไมโอ้ยหยุดหยุดหยุดทับทิมพอพอคือผมฟังออกเว้ย
ฟังออกว่าอะไร
ไม่เขาฝึกงานที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยดีแล้วก็
ลงคลิปสม่ำเสมอยอดวิวดีดังอะไร
เขามาฝึก
ตื่นเอาความจริงป่ะเอาความจริง
ผมฟังออกคุณทับทิมผมฟังออกผมฟังออกผมฟังออก
พูดว่าอะไร
เฮ้ยผมไปฝึกเรียนอังกฤษมาทำไมผมก็ไม่รู้ Not your shut up
นี่ก็เป็นอะไร
Shut up your mouth
ก็โง่ต่อไปเถอะ
อ่าน้องแม็กซ์ เดี๋ยวไปเรียกพี่เอกมาเช็คงานเราเลยก็ได้
อ๋อ
ได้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 
โอเคได้ครับ เอ่อพี่เอก can you check my work please?
Yeah Share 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 yeah
Uh, no no my work งานพี่
ตรวจงาน
ใช่ใช่
โอ้ yeah yeah เก่งดีนะฟังออก
แต่พี่ก็เก่งนะจริงผมไม่คิดว่าพี่จะแปลออกนะ
พี่แอบเรียนอังกฤษมา
แอบที่ไหน
ฝึกทุกวันตอนเย็น
น่าจะแอบที่แหละไม่รู้เรื่องเลย อันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งผมให้น้องช่วยตัดครับ
อ่านี่ผลงานของแม็กซ์ใช่ไหม
อ่ามีช่วงหนึ่งผมให้ช่วงประมาณช่วงต้นคลิปประมาณห้านาทีครับผม
เดี๋ยวเปิดดูเลย Good job Good job Nice to meet you Yeah yeah
ไม่ได้เก่งอังกฤษแต่ว่าพี่ไปทำความรู้จักเขาทำไมพี่
ก็ nice to meet you ไงดีมาก Very good Very good Very good
แปลว่า
Thanks.
Delicious
แต่เขายังดีนะเขารู้จักคำนี้นะยากนะศัพท์คำนี้ระดับ advance นิดนึง
ทำไมผมไม่รู้
ถามมันก่อนแปลว่าอะไร
แปลว่า
ถ้าบอกว่าแปลว่าอะไรก่อน
เอาแปลว่าอะไรพี่
ดีมาก
Delicious
อย่า
เอาสรุปไม่ถูกเหรอ พี่เอกคุณแอบเรียน
ตรวจงานเขาอยู่พี่พี่ว่าตรงนี้ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มหน่อยแบบให้มันดู <coughs> ให้มันดูหลอนอ่ะ ใช่
You six
อยากให้มันดูให้มันดูหลอน
เซเว่น
โอเค
ใส่ลองใส่ไปที่เสียงไปได้แบบดูบรรยากาศเข้าเพราะมัน ambient ตอนแรกเงียบมากเลย
เฮ้ยพี่ตาล
ครับผม
ไอ้ว่าเมาส์อะสภาพมันไม่ไหวจริงๆแล้วนะ
ใช่
คือแบบ
ใช่อันนี้มันค่อนข้าง
ไม่พี่ไม่มีงบบริษัทเลยหรอแค่เมาส์แค่นี้เองนะพี่คือถ้าพี่ไม่มีผมซื้อให้ใหม่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรพี่ก็ได้แหละพี่ได้ปีละร้อยห้าสิบบาทค่าเมาส์ผมได้ทุกปีปีละ
โอ้ร้อยห้าสิบบาทจะไปพออะไรพี่มันจะได้เมาส์มันได้เมาส์แบบมันได้มากกว่านี้เดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้
ไม่เป็นไรเราฝึกงานไงไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
ไม่แต่ถ้าผมใช้เมาส์แบบนี้บางทีมันคลิกไม่ติดไง
ไม่แต่เรามีงบบริษัทอยู่แล้วเพิ่งขยับมาตอนแรกมันได้ปีละเก้าสิบเก้าบาทปีปีแล้วเพิ่งได้มาเป็นร้อยห้าสิบ
My dad company is in Manchester. They not use mouse
อืม
Yes ชอบแมนเชสเตอร์เหมือนกันก็ไม่บอกพี่ก็ชอบดูบอล
อ๋อเขาชอบบอลเหรอ
พี่เชียร์ทีมแมนเชสเตอร์
อ๋อเสียดายไม่ดูบอล
เอ่อ ไม่ใช่พี่
แมนเชสเตอร์
มัน เอาง่ายๆถ้าใช้เมาส์เงี้ย สภาพเงี้ยผมไม่อยากทำ
เราพอมีงบงบเหลือพี่
โอ้ยมึงก็พูดว่าไปร้อยเก้าสิบเลยกูให้งบมึงเป็นพันไปไม่ซื้อเอง
บ้า
เออ
เป็นพันนี้ได้ทั้งเซ็ตแล้วพี่
เออมึงไม่ซื้อเอง
เป็นพันนี้ได้ทั้งคีย์บอร์ดเมาส์หูฟัง
ไม่เป็นไรพี่ถ้าถ้าไม่มีจริงๆผมซื้อเองก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไรนี่นี่ก็พูดเวอร์ร้อยบาทอะไร
โอเค
จนรวยจะตาย
โอเค จัดไป
ถ้า
โอเคไหมฮะ
ตอนนี้เลยนะพี่ถ้าสภาพแบบนี้ผมก็ ไม่อยากใช้อะ
ไปซื้อเลยตาลแป้งไปเลยกูให้เลยห้าพันบาทเศษเงินบริษัทไปซื้อมาเลยสติลซีโร่ลาเซ่
ได้พี่
อะไร
ลาเซ่ด้วยเหรอ
เอออะไรไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมวะ
พี่ตาล I I can go lunch
เอ่อเอ่อ lunch
yes
แปลว่าอะไรวะ
การกินข้าวกลางวันอะ
แปลว่า run อ่ะเขาจะวิ่ง
อ๋อข้าวกลางวันแล้วก็เซิร์นเซิร์นเลยเซิร์นเลยได้ได้ครับได้คือที่นี่จะกินตอนไหนก็ได้อ่าไม่ได้ซีเรียสก็
กลางวัน โอเค โอเค
แล้วแต่ว่ายูจะจัดการงานเสร็จไหมอะไรเงี้ยน่าจะ fix fix เวลา
อืม
lunch
โอเคถ้างั้นเอ่อ I will go โอเค
อ้าวพี่พูดผิดตรงไหนวะ
Hello Patrick It's time to lunch now.
ใครอะ ใครอะ
Hurry up. Okay, boss.
คนที่พูดคือใคร
อืมใช่ฮะอะไร เขาบอกขอเวลา lunch time ผมก็บอกเซิร์นเซิร์นอะไรอะทำไมก็ไปกินข้าวไงทำไมผมปล่อยน้องไปกินข้าวอะไรกันวะเนี่ย เอาเซิร์น กินอะไรวะ ไม่รู้เอามาปูโต๊ะทำไมอะบ้าปะเนี่ย ทำไม ใครวะ ตอบบอส
Okay, boss.
ครับ
ครับพี่
อยากให้มาดูด้วยกัน
อ๋อ Sorry. Let's
ไม่กินข้าวเหรอพี่ หิวอ่ะรอแป๊บ รอแป๊บนึงสั่งอยู่วิเด็กเยอะมาก
โอเคไข่ต้มพอแล้วเคพี่ไป พี่ไปบอกอะไรมันนะเอ้า
ไอ้ปอมแล้วติดต่ออ่ะไม่ตัดอ่ะ เอ้าแล้ว TikTok ไม่ตัดเหรอ
เกิดอะไรขึ้น ขอตาย
A few moments later.
พี่เอกไปบอกอะไรมันเนี่ย เอาลบลบลบหน่อยไหมมันเป็นบ้าเลยไม่รู้
เขาหิวน้
เขาให้เอาไปเอาแก้วน้ำน้องแก้วน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำ
ำแก้วน้
เขาจะกินน้ำเขาจะกินน้ำเออ เอาดูมัน เออแล้วเขาแทะแก้วกินอิ่มมั้ง เอาแก้วก็ไม่เอาน้ำมาอีก
อ๋อพอแล้วไปกินได้ไหมไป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 
ไปตัดติดต่อที่
พี่กินอะไร
สเต็ก สเต็ก
กินกับผมไหมพี่
ไม่อะไรครับพี่ลดน้ำหนัก
พี่ทนกินของของถูกแบบนั้นได้ไง
ถูกอะไรเฮ้ยพี่กินคลีนน้อง พี่ก็กินได้ปัญญาแค่นั้นน่ะสเต็กอ่ะพี่กินพี่กินทุกวันแต่ช่วงนี้พี่ลดน้ำหนักไง พี่กินกินไก่ต้ม
สารอาหารของผมนี่ดีกว่าเยอะเลยนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงของพี่โปรตีนล้วนน้องพูดอย่างงี้ดูถูกโปรตีนพี่นี่ ดูถูกนะโปรตีนของผมอ่ะ
ไม่ผมก็อยากให้พี่ได้ลองกินของดีๆไง
เฮ้ยเวลากินบ่อยอ้วนเออเอาเยอะพี่กินไก่
แล้วมัน ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มีคนเตรียมให้ รู้ยังไงอ่ะมีคนพี่ให้คนรับใช้ไปซื้อให้ครับพี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
แต่จากที่ผมดูมันก็ไม่กี่บาทนะพี่กินของผมดีกว่าเนี่ยผมแบ่งให้
เพราะพี่ไม่ได้เน้นไม่ไม่พี่ไม่เน้นราคาน้องพี่กินเพื่อเอาโปรตีนพี่ไม่ได้กินเพื่อเอาราคา
ฮัลโหลจากไหนครับ อ๋อหลุยส์วิตตองใช่ไหมครับ อืม For winter twenty-three. Okay, I take it off. You can choose for me. โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกทีครับ
เฮ้ยทับทิม
หืม
ฝากบอกพี่กันหน่อย เอาทุกตัว For Winter ยี่สิบสามเอาทุกอย่าง
อ้าว
ฝากบอก เอส เอ หน่อยเอาให้หมด
ซื้อเหมือนน้องเลยเหรอ
ฮะ
ซื้อเหมือน
น้องอะไร
Take it all take it all take it all เหมือนกัน
อะไรอะไรไม่รู้เอามาเอามาของเรามาเหมือนกันเราซื้อยันชาติหน้ามา
เอ่อพี่เอก Would you please take a photo with me?
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อ yeah เนี่ยเนี่ยแป้งแป้งถ่ายหน่อย
ผมจะสอนอาจารย์
อ๋อส่งอาจารย์ได้ได้ได้ป่ะตัวเองไม่ให้ตังค์ผมได้ไหมเพราะกลายเป็นพี่เลี้ยงเราแบบจะได้รู้ว่าอันนั้นด้วย
ก็
ทับทิมมาเร็วทับทิม
ไม่พี่ถ่ายกันก่อนไหม จี โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายรวมไหมถ่ายแยกก่อนถ่ายแยกก่อนก็ได้
เอาโอเคมาทับทิมมา
นะครับโอเค ครับ ได้แล้ว
ได้ไหม
โอเคไหม
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือพี่ผมรบกวนได้ไหมอะไปเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คือ พี่แต่งตัวแบบ ไม่โอเคอะ
ก็วันนี้ไม่มีถ่ายกูกูก็แต่งธรรมดาขาสั้นเสื้อยืดทำไมอะ
โอ้พี่แล้วพี่ดูผมแต่งดี
อะไรมันก็ถ่ายได้เด็กฝึกงานคนพี่ก็ถ่ายอย่างนี้ทุกคนมันชิว
ผมส่งอาจารย์
ๆเอ้า
แล้วผมต้องไปส่งที่ออกฟอร์ด แล้วถ้าพี่แต่งตัวแบบเนี้ย อาจารย์จะโอเคได้ยังไง
เอ้า วันนี้ไม่มีถ่ายไงจะได้แต่งตัวดีๆเกียรติอะไร
พี่ก็ต้องให้เกียรติหน่อยไหมอะคือผมจบสูงนะพี่
จบสูงแล้วยังไง
พี่ให้เกียรติผมหน่อยเถอะ
ให้เกียรติอะไรมึงอ่ะมาที่นี่ต้องให้เกียรติกู
แล้วพี่ดูผมแต่งตัวผมแต่งดีกว่าพี่อีกพี่ก็แค่เสียเวลาไปแต่งนิดเดียวเอง
ไม่พี่ก็อย่างนี้อยู่แล้วชิวๆอะไรของมึง
พี่ถ้าผมส่งไปอ่ะแล้วถ้าอาจารย์เขาไม่โอเคอ่ะใครจะรับผิดชอบ เนี่ยแล้วดูพี่แต่งตัวเสื้อเนี่ยเสื้อพี่ก็ไม่รีดผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบริษัทพี่เป็นอย่างนี้
มันเกี่ยวอะไรกับบริษัทน้องกฎบริษัทคือแต่งตัวยังไงก็ได้ยังใส่ชุดว่ายน้ำมาก็ได้ไม่ผิดที่นี่เขาฟรี
ไม่แต่ผมซีเรียสไงเรื่องเนี้ย
อ่ะถ้าน้องซีเรียสน้องก็ไปทำงานที่อื่นดีฝึกงานที่อื่น
เอ้าก็ผมเข้ามาแล้วอะ
เอาก็เรื่องของคุณที่นี่วัฒนธรรมเป็นอย่างนี้คุณเอาจริงๆนะบอกตรงๆคุณเอาบริการมาคุณเอาอะไรมาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่กฎบริษัทที่ทำอย่างนี้ได้
แต่ที่แมนเชสเตอร์เขาไม่เคยมีอะไรแบบ
แมนเชสเตอร์อะไรแมนเชสเตอร์อะไรที่นี่สายไหม
เขาไม่เคยห้ามเลยนะพี่
เอาจากก็ที่นี่ The City สายไหมมันก็ไม่ใช่แมนเชสเตอร์อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเอาจริงๆถ้าแบบที่นี่มันแบบไม่ทำให้ตัวเองแบบอึดอัดก็ออกไปเถอะมึงอยู่แมนเชสเตอร์ไหม
แมนเชสเตอร์พี่อย่าเรียกผิดนะ
ฮะ เออแมนเชสเตอร์ เออแมนเชสเตอร์ก็ผมไม่ได้พูดผิดแล้วมันใครเป็นไรอ่ะก็ผมแค่พูดผิดเองแมนเชสเตอร์ชิมตี้ผมพูดทำไมอ่ะ
ผมซีเรียสนะ มีซี อี โอ อย่างนี้ไงพี่พวกพี่ถึงไม่โตสักทีอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
พี่เลยได้แค่เนี้ย
นี่มึงด่ากูนะเนี่ย
การทำงานก็ก็เฉยๆ
เอ้า
ผมว่าที่อื่นดีกว่าเยอะเลย
เอ้าแล้วคุณเลือกมาฝึกที่ทำไมคุณไม่กลับไปอ่ะถ้าคุณไม่มองมาที่นี่คุณก็กลับไปเลยผมไม่ได้ติดอะไรคุณกลับดีกว่าเนาะ
ผมก็คิดว่าที่นี่มันจะดีกว่านี้ไง
โอ้โหดีดีกว่าให้ไม่ให้มันมาฝึกแล้วไม่อย่างที่คุณคิดคุณก็กลับเถอะผมไม่ได้ว่าคุณตาลมาเป็นอย่างนี้อยู่กับพี่ไม่ได้อยู่กับบริษัทนี้ไม่ได้ให้น้องกลับเถอะให้เขาอยู่แมนซิตี้แมนเชสเตอร์ไอเชสเตอร์กิลเขาเถอะไป
แล้วแล้วไหนตอนแรกที่โฆษณาแบบมันดีกว่านี้ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอะไรที่นี่มันก็ดีทุกคนมาทุกคน happy มีคุณแหละมาแมนเชสเตอร์แมนเชสตี้
เอาจริงๆมันไม่โอเคที่คุณโดนน้องแล้วจริงพี่แค่ไม่อยากพูดพี่อยากมีปัญหาในฝึกงานแต่คุณทำกิริยาไม่ดีเลยแล้วคุณแบบมาทำแบบมีบริการที่นี่เขาไม่มีบริการตามน้องในฝึกงานตั้งแต่เปิดบริษัทมาสี่ห้าปีไม่มีใครมีบริการ
โอเคตามให้ให้น้องกลับเถอะไป go home go home
จริงๆแล้วชื่อเต็มผม Max Rollins ครับแต่จากที่ผมดูมันก็ไม่กี่บาทนะพี่ Cause I think you guys are not being serious ถ้าสภาพแบบนี้ผมว่า ไม่น่าใช้อะ and unprofessional ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบริษัทพี่เป็นอย่างนี้
โอ้ ไปไปแมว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 เฮ้ยจริงๆน้องมันไม่เหมาะที่นี่
Just kidding
อะไรมึงบอกกูคิดอะไรเนี่ยกูคิดจริงแล้วมึงไม่คนอยู่ที่นี่
No
แม็กโซเลนพี่มึงออกจากตรงนี้
It's a joke
อะไรช่องกูไม่ได้โจ๊กช่องกูดีช่องกูตลกไอ้ช่องกูไม่ได้โจ๊กช่องกูสนุกไป ไปไป ไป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 มาด่ากูโจ๊ก
Just funny นะ Just funny นะ
มึงจะฟันฟันกูเหรอทับทีมเรียกตำรวจไอ้นี่มันจะฟันกูมึงบ้าปะเนี่ย
โอ้ย
นี่แค่ไม่ทำงานมึงจะฟันกูแล้วเหรอวะ
พี่ใจเย็น
มึงบอกฟันอะ
คุณ
ดาวข้ามดาว
ทำดาวดาวทำใครใครใครดาวมึง
เขาบอกว่าเขาล้อเล่นไอ้ตาลวิ่งไปโน่นแล้ว
อะไรวะ
เขาบอก kidding เขาบอกว่าล้อเล่น
มันด่าเขาคิดมาก
ไม่ใช่เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยล้อเล่น คือตาลวางแผนอะ
ใช่ใช่พี่ ทั้งหมดอะ just kidding kidding kidding
โอ้ยพี่รู้มันเป็นการแสดงพี่ just kidding แปลว่าล้อเล่นโจ๊ก
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
ฟันนี่
โอ้
ใช่
เอ้ย
ใช่
เอ้ยโอ้โหพี่รู้พี่
ไม่อะไร
เอาเอาจริงๆเนี่ยพี่รู้แต่แรกแล้วคือแอบถ่ายพี่เลย acting ไงงั้นแหละ
พานุพอ
เฉย
ยิ่งแผลยิ่งอาย
แผลอะไรให้ผมรู้ทุกคน
จริงใช่ไหม
จริง
ฮะ just kidding แปลแปลว่าอะไรพี่
ล้อเล่นรู้รู้รู้พี่รู้
รู้จริงอ่ะ
โอเครู้รู้ เออยังไม่หยุดถ่ายครับนี่ครับทุกคนครับก็เราจะคลิปหน้ามันเจอกูมันเอามาล้างมันเอามาเด็ก
หมดเลยเหรอรู้หมดเลยเหรอ อะไรนะ
It's funny Funny Just kidding It's a joke.